รถไฟไทยปี สองพันยี่สิบหก มาแล้ว ความเร็วเหนือชั้นหรูหราสุดในอาเซียนทำเอาคนทั้งประเทศจับตามองทันทีที่เปิดตัว วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความสะดวกสบายการออกแบบสุดหรูและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดที่สำคัญนี่ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดา แต่เป็นก้าวสำคัญของระบบคมนาคมไทย ที่จะพาเราเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการเดินทางอย่างแท้จริง หลายคนอาจสงสัยว่ารถไฟไทย สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรุ่นก่อนก่อนอย่างไรคำตอบคือ ทุกอย่าง ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวเหมือนรถซูเปอร์คาร์บนราง ไปจนถึงภายในที่ออกแบบอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะที่นั่งหุ้มด้วยวัสดุพรีเมียม สามารถปรับเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีระบบชาร์จไร้สายโต๊ะทำงานส่วนตัวและจอความบันเทิงขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งนักเดินทางเพื่อการพักผ่อนและนักธุรกิจ ในเรื่องของความเร็วต้องบอกเลยว่ารถไฟไทย สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่าเดิมหลายเท่าลองคิดดูสิครับการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปโคราชที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมง ตอนนี้เหลือเพียงแค่ชั่วโมงนิดๆเท่านั้น หรือจากกรุงเทพมหานครไปขอนแก่นที่เคยต้องนั่งรถกันยาวนานตอนนี้ก็สามารถไปถึงได้แบบสบายๆภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สิ่งที่ทำให้รถไฟขบวนนี้โดดเด่นยิ่งขึ้นคือเทคโนโลยีรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัย ระบบ เอ ไอ ที่คอยตรวจสอบสภาพรางและการทำงานของขบวนแบบเรียลไทม์ ระบบเบรกอัจฉริยะที่สามารถหยุดได้อย่างนุ่มนวลแม้ในความเร็วสูง รวมถึงเทคโนโลยีป้องกันการสั่นสะเทือน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่บนอากาศมากกว่าการวิ่งอยู่บนราง นอกจากนี้ยังมีการจัดโซนพิเศษอย่าง First Class Executive Lounge ภายในรถไฟที่ให้บริการเครื่องดื่มระดับพรีเมียม อาหารที่ปรุงสดใหม่จากเชฟชั้นนำ และบรรยากาศหรูหราราวกับนั่งอยู่ในโรงแรม ห้า ดาวบนรางรถไฟส่วนโซน Economy ก็ไม่น้อยหน้ามีที่นั่งกว้างขวางกว่าเดิมระบบปรับอากาศที่กระจายความเย็นสม่ำเสมอ และบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงฟรีตลอดการเดินทาง รถไฟไทย สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เน้นเรื่องความเร็วและความสะดวกสบาย แต่ยังมาพร้อมกับความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ลดการปล่อยคาร์บอน และออกแบบให้ใช้วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้บางส่วน ถือเป็นการก้าวเข้าสู่การเดินทางสีเขียวที่แท้จริง เมื่อพูดถึงการออกแบบหลายคนที่ได้เห็นครั้งแรกต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือรถไฟที่สวยที่สุดในอาเซียน ด้วยลายเส้นโค้งที่ล้ำสมัยสีตัวถังสะท้อนแสงแบบเมทัลลิกผสมผสานความเป็นไทยเข้ากับความโมเดิร์นได้อย่างลงตัว เห็นแล้วใครๆก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป สิ่งที่หลายคนรอคอยก็คือราคาตั๋ว แน่นอนว่าถึงจะเป็นรถไฟสุดหรูแต่รัฐบาลไทยได้วางระบบราคาให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เริ่มต้นเพียงไม่กี่ร้อยบาทสำหรับการเดินทางระยะสั้น ทำให้ไม่ใช่แค่คนมีรายได้สูงเท่านั้น แต่คนทั่วไปก็สามารถสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนี้ได้เช่นกัน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือการเชื่อมต่อการเดินทางแบบไร้รอยต่อ รถไฟไทย สองพันยี่สิบหก ได้ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า รถเมล์และสนามบินได้ทันทีผู้โดยสารไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนการเดินทางหลายรอบ ทุกอย่างรวดเร็วและง่ายดายเหมือนอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้ว เสียงตอบรับจากผู้โดยสารที่ได้ทดลองนั่งขบวนแรกๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือที่สุดของการเดินทางในชีวิต หลายคนเปรียบเทียบว่ามันเหมือนการนั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจ แต่ต่างกันตรงที่สามารถชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางที่สวยงามของประเทศไทยได้แบบเต็มตา และนี่คือภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยในสายตาชาวโลก รถไฟไทย สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงการพัฒนาคมนาคมแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและศักยภาพของประเทศ ที่พร้อมแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติ การเปิดตัวรถไฟความเร็วสูงสุดหรูในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการอัปเกรดการเดินทาง แต่ยังเป็นการสร้างความภูมิใจให้กับคนไทยทั้งชาติ ใครที่ยังไม่เคยนั่งบอกเลยว่าต้องลองสักครั้งในชีวิต เพราะนี่คือประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม รถไฟไทย สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาเล่นๆแต่มาเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางของไทยและอาเซียนไปตลอดกาล นี่คืออนาคตที่เริ่มต้นแล้ววันนี้ และเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังจะตามมา คุณคิดอย่างไรกับรถไฟไทย สองพันยี่สิบหก ที่เร็วกว่าเดิมหรูหราสุดในอาเซียนคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตสุดล้ำในอนาคต รถไฟไทย สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยเท่านั้น แต่ยังทำให้ชาวต่างชาติในอาเซียนต่างหันมามองไทยในมุมใหม่ เพราะนี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยมีระบบรถไฟที่หรูหราและรวดเร็วไม่แพ้ญี่ปุ่นหรือจีน หลายประเทศเริ่มมองไทยเป็นผู้นำด้านคมนาคมในภูมิภาค การลงทุนโครงการนี้ไม่เพียงแค่พัฒนาการเดินทาง แต่ยังสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจที่มหาศาล เมื่อการเดินทางสะดวกขึ้นเมืองใหญ่และเมืองรองก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้น เกิดการกระจายรายได้จากกรุงเทพมหานคร ไปสู่ต่างจังหวัดการท่องเที่ยวเติบโตอย่างก้าวกระโดด เพราะนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปหลายจังหวัดได้ภายในวันเดียว โรงแรมร้านอาหารและธุรกิจท้องถิ่นก็ได้รับผลประโยชน์เต็มๆ อีกสิ่งที่ทำให้รถไฟไทย สองพันยี่สิบหก พิเศษ คือการใช้ระบบจองตั๋วออนไลน์สุดล้ำ ผู้โดยสารสามารถเลือกที่นั่งผ่านแอปมือถือ จ่ายเงินได้หลายช่องทางและยังเลือกบริการเสริมได้เช่นอาหารพิเศษ หรือการจองห้องโดยสารแบบ วี ไอ พี ส่วนคนที่ต้องการความรวดเร็วก็สามารถใช้ตั๋วดิจิทัลสแกนผ่านประตูอัตโนมัติได้ทันที ไม่ต้องรอคิวยาวเหมือนในอดีต ความหรูหรายังสะท้อนผ่านการบริการพนักงานบนขบวน ที่ผ่านการอบรมมาตรฐานระดับนานาชาติ ให้บริการอย่างสุภาพและอบอุ่นทำให้การนั่งรถไฟครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่กลายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ เหมือนการเดินทางท่องเที่ยวในตัวเอง หากพูดถึงคู่แข่งในอาเซียนบอกได้เลยว่ารถไฟไทย สองพันยี่สิบหก นำหน้าไปหลายก้าวประเทศเพื่อนบ้านยังไม่มีระบบที่รวดเร็วและหรูหราขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่ไทยจะถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางการคมนาคมแห่งอนาคตของภูมิภาค และอาจกลายเป็นต้นแบบให้ประเทศอื่นนำไปพัฒนาในอนาคต ท้ายที่สุดรถไฟไทย สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจของคนไทยทุกคน เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยได้ไม่แพ้ชาติใดในโลก ใครที่ได้ลองนั่งสักครั้งจะรู้ทันทีว่านี่คือการเดินทางที่แตกต่างอย่างแท้จริง แล้วคุณละอยากลองนั่งรถไฟไทย สองพันยี่สิบหก กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวให้ดีเพราะนี่คืออนาคตของการเดินทางที่มาถึงแล้ววันนี้